สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมารู้จัก SPU MEGA Prompt Library ในหมวดที่เป็น Advanced Search กันนะครับ เราสามารถคลิกที่ปุ่มสีชมพูตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะพาเราไปที่หน้านี้เลยครับ SPU MEGA Prompt Library Advanced Search นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีคำแนะนำนะครับว่าถ้าหากต้องการให้ AI แสดงผลเป็นภาษาใด ๆ ก็ตาม เราคุมมันได้ครับ Copy Prompt ที่เรากำลังจะได้แล้วก็ต่อด้วยคำว่าให้แสดงผลเป็นภาษาไทยไป นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยเรามี prompt เยอะนะครับ เกินแสน prompt แล้ว เวลาเราจะสืบค้น prompt เป็นแสนแสน prompt เนี่ยเราก็ต้องทำการสืบค้น ให้มันสะดวกนะครับ วิธีหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเลื่อนลงไปข้างล่างนี้ครับ เราจะพบตารางนะครับที่เขาจะมี prompt ที่เรา Copy ไปใช้ได้เลย พร้อมคำอธิบายเนี่ยแสดงทีละ5 prompt นะครับ อย่างที่เห็นบนหน้าจอ ซึ่งคอลัมน์แรกก็จะเป็น prompt ที่ Copy ไปใช้ได้เลย คอลัมน์ต่อไปจะเป็นหมวดนะครับ เช่นอันนี้หมวดบริหารธุรกิจ อันนี้เป็นหมวดย่อยก็คือแผนธุรกิจ แล้วก็จะมีคำแปล prompt ให้นะครับ มีคำอธิบายให้ มีตัวอย่างให้ด้วย แล้วก็มีลักษณะการทำงาน ถ้าเราจะ Copy ไปใช้ก็ง่ายๆครับ ก็ Copy ก็คือไฮไลท์ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy ไปใช้ได้เลย แต่เนื่องจาก มันแสดงครั้งละ 5 prompt ในแต่ละครั้ง ดังนั้นจากแสนกว่า prompt ที่เรามีอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะอยากสืบค้นนะครับ ซึ่งการสืบค้นเนี่ยเราสามารถที่จะกดเลือกหมวดก็ได้ นะครับ เลือกหมวดใดหมวดหนึ่งก็ได้นะครับ เช่นเราอาจจะเลือกหมวดที่เรียกว่า storytelling นะครับ ก็จิ้มเข้าไปเฉยๆนะครับ หรือกดตรงนี้คำว่า only ตรงนี้นะครับ ณ ตอนนี้ติ๊กถูกติ๊กเดียวแล้วนะครับ ก็จะเป็น storytelling ซึ่งมี 1,800 prompt นะครับ เราสามารถจิ้มเลือกอันไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจิ้มเลือกบริหารธุรกิจบวกกับ storytelling นะครับ เราติ๊กออกก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเหลือ storytelling อย่างเดียว ทีนี้เมื่อเลือกหมวดเรียบร้อยแล้วครับ มาดูหมวดย่อยครับ หมวดย่อยตรงนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายหมวดตามที่เราเลือกหมวดหลัก นะครับ เราอาจจะอยากได้เรื่องการเล่าเรื่องจากมุมมองของตัวละครอย่างเดียวก็ได้ ซึ่งถ้าอยากได้ตรงนี้ครับง่ายมากเลยครับ ข้างขวามือนี้มีคำว่า only นะครับ หรือเลือกเฉพาะหมวดย่อยอันนี้ แล้วก็กด only เข้าไปครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็จะทำการ สืบค้นแค่จาก 180 prompt นะครับ แล้วยังไม่พอครับ เราสามารถที่จะสืบค้นได้มากกว่านั้นอีกนะครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้หน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ ติ๊กหมวดอื่นๆนะครับ เมื่อเราติ๊กพอแล้วตอนนี้ผมขออนุญาตยุติที่การเล่าเรื่องจากมุมมองของตัวละครนะครับ เราก็สามารถที่จะไป ครับ เราสามารถไปเลือก prompt type ก็ได้นะครับ ตอนนี้จาก 180 prompt ที่มีนะครับ ก็จะมี role based prompting 90 prompt analytical prompting 60 prompt แล้วก็ exploratory prompting 30 prompt นะครับ เราอยากจะได้แบบแสดงบทบาทแต่ละคนเนี่ย role based ก็ได้กด only ไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการคัดกรอง prompt ทั้งหมดจากแสนกว่า prompt เหลือเพียงแค่ 90 prompt แล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ลดลงมาเหลือ 90 prompt แล้วนะครับ เราก็อาจจะสืบค้นเพิ่มเติมนะครับ เช่น เราอาจจะสืบค้นข้อความที่มีอยู่ใน prompt นะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้นะครับ keyword ภาษาอังกฤษก็ตรงนี้นะครับ ค้นหาคำแปล prompt ก็พิมพ์ไปตรงนี้นะครับ ค้นจาก keyword ก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้ ค้นจากตัวอย่างการใช้งานก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ค้นจากการคำอธิบายก็พิมพ์ไปตรงนี้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมอยากจะสืบค้นจากตัวอย่างการใช้งานนะครับ สมมติผมเลือกอันนี้ มีคำว่าตัวละคร ผมก็จะพิมพ์คำว่าตัวละครนะครับ แล้วก็ enter ตอนนี้ระบบจะทำการฟิลเตอร์นะครับ prompt นะครับลงมา แต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะ search ไม่เจอตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าบางครั้งมันจะติดตัวอักขระอะไรตามไปนะครับ เราก็ทำการลบใหม่นะครับ แล้วก็พิมพ์ search เข้าไปใหม่ได้ เราทำแบบนี้ปุ๊บนะครับ เราก็จะสามารถที่จะได้รับ prompt ซึ่งเวลาเราจะใช้ prompt นะครับ เราก็ทำการ copy ตรงนี้นะครับ กด Ctrl C ก็ได้นะครับ หรือกดเมาส์ด้านขวาแล้วเลือก Copy หรือทำสำเนาก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปยัง AI ที่เราคุ้นชินนะครับ เช่นตรงนี้ Microsoft Copilot นะครับ Copy prompt มาวางแล้วก็ต่อด้วยคำว่าให้แสดงผล ภาษาไทย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และ Enter นะครับ เราก็จะได้คำตอบจาก prompt นี้ขึ้นมาเลยนะครับนี้เป็นต้นนะครับ เหมือนกันครับ เราสามารถ Copy prompt เนี่ยไปใช้กับ AI ตัวอื่นก็ได้นะครับ เช่น Gemini ซึ่งก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นภาษาไทยได้เหมือนกันอย่างที่เห็นบนหน้าจอนะครับ หรือแม้กระทั่ง ChatGPT ก็ตาม ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยครับ ต้องขอบอกว่า Generative AI ทุกเจ้ามันแข่งกันเก่งนะครับ ในวันนี้บางเจ้ามันอาจจะตอบไม่เก่ง ตอบไม่โดนนะครับ แล้วก็ refresh มันใหม่ให้มัน generate ใหม่นะครับ หรือบางครั้งเราอาจจะลองใช้ AI ตัวอื่น ถ้าเราใช้ตรงนี้เป็น เราก็จะสามารถที่จะได้ประโยชน์จาก Prompt Library ได้สูงสุด แล้วถ้าเกิดว่าท่านมีความ advanced มากขึ้น ท่านอาจจะเอา prompt ที่เรามีให้นะครับ ไปดัดแปลงแก้ไขด้วยตัวท่านเอง อย่างน้อยท่านก็จะได้ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ และนี่คือการใช้ Prompt Library แบบง่ายดายที่ทุกท่านสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้ จาก prompt ที่ศรีปทุมมีให้ในหมวด Advanced Search นั่นเองครับ